พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมาก
พี่น้องที่รัก วันนี้พระศาสนจักรทำการสมโภชพระจิตเจ้า ในหนังสือกิจการอัครสาวกบทอ่านที่1ได้เรียกวันสมโภชพระจิตเจ้าว่าเป็นวันเปนเตกอสเต คำว่าเปนเตกอสเตนั้นแปลว่าวันที่50นับจากวันอาทิตย์สมโภชปัสกา เปนเตกอสเต เป็นหรือว่าเบนจะเห็นไหมเบนนะ แปลว่า5นะ เปนเตกอสเตแปลว่าวันที่50นับจากวันอาทิตย์สมโภชปัสกา แต่สำหรับชาวอิสราเอลหรือชาวยิวในสมัยก่อนนั้น เขาถือวันนี้เป็นวันระลึกถึง การก่อตั้งพันธสัญญากับพระเจ้าบนภูเขาซีนัย โดยมีโมเสสเป็นตัวกลาง แต่สำหรับเราชาวคริสตชน วันนี้เราถือว่าเป็นวันสมโภชพระจิตเจ้า พี่น้องที่รัก ถ้าพี่น้องได้ตั้งใจฟัง ในหนังสือกิจการอัครสาวก เกิดอะไรขึ้นในวันเปนเตกอสเต หรือว่าเกิดอะไรขึ้นในวันสมโภชพระจิตเจ้า มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอยู่3ประการ เกิดขึ้น เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา ในวันสมโภชพระจิตเจ้า เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงส่งพระจิตเจ้า จากสวรรค์ มายังอัครสาวก ถ้าพี่น้องจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราสมโภชพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จสู่สวรรค์ เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จสู่สวรรค์บรรดาอัครสาวก ตอนแรกก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าไปแล้ว ปล่อยให้เราเป็นลูกกำพร้าหรือเปล่า แต่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าเราจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าเป็นลูกกำพร้า แต่เราจะส่งอีกบุคคลหนึ่ง มาเพื่อที่จะ นำพวกเจ้า มานำพระศาสนจักร แล้วพระองค์ก็บอกว่า อย่าเพิ่งออกจากกรุงเยรูซาเล็มจนกว่าจะถึงวันนั้นหมายถึงจนกว่าจะถึงวันนี้ ให้รอรับบุคคล ที่เราจะส่งมา และในวันนี้บุคคลนั้นก็คือ พระจิตเจ้า ได้เสด็จมา เหนือบรรดาอัครสาวก เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูคริสต์เจ้าส่งพระจิตเจ้า จากสวรรค์ลงมายังบรรดาอัครสาวก ก็ถือว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ไม่ปล่อยให้บรรดาศิษย์ของพระองค์เองนั้นเคว้งคว้าง ไร้ผู้นำไร้ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ว่าพระองค์ได้ส่งพระจิตมาพระจิตนั้น เป็นองค์แห่งความสว่างดังที่ว่าไปแล้วแต่จริงๆนั้นในศาสนาคริสต์ของเรา ได้พูดถึง พระพรของพระจิต7ประการ พระพรของพระจิต7ประการ 1พระดำริ 2สติปัญญา 3ความคิดอ่าน 4กำลัง 5ความรู้ 6ความศรัทธา 7ความยำเกรงพระองค์ เพราะฉะนั้นนะ พระศาสนาจักรของเรา นะหมายถึงพระสันตะปาปา พระคาร์ดินัล พระสังฆราชพระสงฆ์นักบวช และบรรดาผู้ที่อยู่ในพระศาสนาจักรนั้น เวลาจะทำอะไร จะต้อง ไม่ให้ใจของตัวเอง นำแต่ว่าจะต้องให้พระจิตเจ้า เป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องสังเกตคุณครูเป็นต้นคุณครูนะสังเกต เวลาที่จะมีการสัมมนา บทเพลง แรกที่เราจะร้องเวลาที่จะเชิญประธานเข้าไปทำวัฒนพิธีกรรมเนี่ย เราจะร้องเพลง อัญเชิญพระจิตเจ้า ใช่ไหมอัญเชิญพระจิตเจ้า นะเชิญพระจิต อิทธิฤทธิ์เสด็จมา แม้ว่าพ่อจะร้องไม่เพราะ แต่ว่าอันนี้แหละเป็นเพลงที่พวกเราร้องเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการที่จะอัญเชิญพระจิตเจ้าองค์แห่งความสว่าง มาเปิดจิตใจ ผู้ที่จะนำการประชุมผู้ที่จะนำการสัมมนา มาส่องสว่างให้กับจิตใจให้กับสติปัญญาของคุณครูผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา เวลาที่คุณพ่อจะขึ้นเทศเนี่ย คุณพ่อก็จะสวด เชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าข้าในใจ จะสวดบทวันทามาริอาทุกครั้ง ขอให้ทุกคำพูดที่คุณพ่อพูดออกไปที่คุณพ่อแบ่งปันให้กับพี่น้อง ไม่ใช่เป็นคำพูดของคุณพ่อ ekachai แต่เป็นการดลใจของพระจิตเจ้า การนำของแม่พระ แต่ว่าใช้ปากใช้ลิ้น ใช้ความคิดความอ่านของคุณพ่อ ekachai เปล่งออกไป เพราะฉะนั้นคุณพ่อจึงเชื่อว่าทุกครั้งที่คุณพ่อขึ้นเทศน์ขึ้นพูด ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณพ่อได้สวดวอนขอพระจิตเจ้า สิ่งที่พูดออกไปนั้น สิ่งที่เปล่งวาจาออกไปนั้น เป็นการนำของพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ประการแรกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันสมโภชพระจิตเจ้า หรือในวันเปนเตกอสเตก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ส่งพระจิตเจ้าลงมาสู่อัครสาวก หรือพูดในทางกลับกันก็คือว่าบรรดาอัครสาวกนั้นได้รับพระจิตเจ้า ประการที่สอง เมื่ออัครสาวกได้รับพระจิตเจ้าแล้ว อัครสาวกทำอะไร ให้พี่น้องจินตนาการนะ หลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าถูกจับนะ ถูกทรมาน ถูกตรึงกางเขน สิ้นพระชนม์ ถูกฝังไว้เนี่ย โอ้โห บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะ หัวหดตดหาย กลัว นี่ขนาดพระอาจารย์มีฤทธิ์เดชมีอำนาจสามารถทำอัศจรรย์ได้ ยังถูกเขาจับ ถูกเขาฆ่า แล้วก็ถูกฝังไว้ โอ้โห แล้วเราเป็นศิษย์เนี่ยมันจะเหลืออะไรเลยนะ บรรดาอัครสาวกหนีกระเจิดกระเจิง และเมื่อตั้งสติได้ ก็มารวมกันที่ห้องชั้นบน ห้องชั้นบนก็คือห้องที่เขาเคยรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย The Last Supper พร้อมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นแหละ มารวมกันมาหลบอยู่ โอ้โหนะ กลัวชาวยิวปิดประตูลั่นดานเลยนะ แต่ว่าในวันนี้ ในบทอ่านทั้งในบทอ่านแรกและบทพระวรสาร ในขณะที่เขากำลังกลัวอยู่นั้นนะ พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเสด็จกลับคืนพระชนมชีพ ในวันปัสกาเสด็จเข้ามาในห้องชั้นบน ในห้องที่บรรดาศิษย์กำลังหลบอยู่ด้วยความกลัว พระองค์เสด็จเข้ามาประทับอยู่ท่ามกลางห้อง โอ้โห ศิษย์ตกใจ โอ้ ประตูนี้ปิดอยู่ แล้วทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้ามาได้ พระองค์เป็นพระกายทิพย์ เสด็จเข้ามาอยู่ท่ามกลางพวกเขา และสิ่งแรก ประโยคแรกที่พระองค์พูดคืออะไร สันติสุขจงอยู่กับท่านทั้งหลาย ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงพูดแบบนี้ พูดแบบนี้เพราะว่าเป็นการปลอบใจบรรดาศิษย์ เพราะว่าบรรดาศิษย์อยู่ในสภาวะที่ไม่มีสันติสุข กลัวสุดขีด เพราะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้ารู้ว่าเขากลัวสุดขีดเขาไม่มีสันติสุข ประโยคแรกที่พระองค์ทำก็คือประทานสันติสุข เมื่อเขายังลังเลอยู่โอ้ตกลงนี่เป็นพระเยซูเจ้าหรือเป็นผีนี่นะปิดประตูลั่นดานแล้วทำไมเข้ามาได้เข้ามารูไหนนี่นะ พระองค์ก็ให้เขาดูที่มือ ที่มือคืออะไรที่ถูกตอกตะปู ที่สีข้างคืออะไรที่โดนหอกแทง ก่อนที่ทหารจะปลดพระองค์ลงมาจากกางเขนเพราะเขาไม่มั่นใจว่าตายหรือยัง เพราะฉะนั้นก็ใช้หอกแทงเลย เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงแสดง นะแผล นะที่จริงก็แผลทั้งห้านั่นแหละมือสองเท้าสองแล้วก็สีข้างหนึ่ง ให้เขาได้ดูเขาเกิดความมั่นใจ และที่สุดนั้น พระองค์ก็ เป่าลมเหนือเขาเห็นไหมที่คุณพ่อบอกว่าพระจิต เปรียบเสมือนลม และพระจิตก็เปรียบเสมือนกับ ดวงไฟด้วย เป่าลมเหนือเขาจงรับพระจิตเจ้า โอ้โหตอนนั้นนะบรรดาข้าสาวกเป็นยังไงพี่น้อง เหมือนกระดี่ได้น้ำ เหมือนกระดี่ได้น้ำโอ้มีความชื่นชมยินดีโอ้อาจารย์ของเราที่นึกว่าตายแล้วตายเลยนะ ไม่ใช่อาจารย์ของเรานี่นะ โอ้ ถ้าพูดภาษาของคนธรรมดาก็ขลังจริงๆนะฆ่าไม่ตายนั่นนะขนาดถูกฝังไว้3 วันยังกลับคืนชีพแล้วก็เสด็จมาเป็นกำลังใจกับพวกเรา เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป่าลมแล้วก็บอกว่าจงรับพระจิตเจ้าตอนนั้นบรรดาพระสาวก เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้า แล้วก็ออกจากห้องประชุมออกจากห้องชั้นบนไปไหนพี่น้อง ไปเทศนาสั่งสอน เห็นไหมครับ ออกไปเทศนาสั่งสอนเขาออกจากห้องชั้นบนที่เขาซุกหัวอยู่เขาออกจาก comfort zone เขาออกจาก safe zone เขาออกจากห้องที่เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยและเขาออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่เขาเคยกลัว และเขาก็ออกไปเทศนาสั่งสอนเทศนาสั่งสอนเรื่องอะไร เรื่องพระเยซูเจ้า เรื่องพระเยซูเจ้ามีเรื่องอะไร เรื่องการเทศนาสั่งสอนพระองค์สอนเรื่องอะไรเรื่องความรักพระองค์สอนแล้วพระองค์ถูกจับพระองค์ถูกทรมานพระองค์สิ้นพระชนม์พระองค์ถูกฝังไว้พระองค์เสด็จกลับคืนชีพและพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ นี่คือ สิ่งที่บรรดาอัครสาวกเมื่อมีความกล้าหาญแล้วออกไปเทศนาสั่งสอนเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้า มีความกล้าหาญ ประการต่อมา พี่น้องเราจะเห็นว่าในบทอ่านที่หนึ่งนั้นถ้าพี่น้องตั้งใจฟังนะพี่น้องอาจจะแปลกใจนะ บรรดาอัครสาวกตอนที่ออกไปเทศนาสั่งสอนอัครสาวกพูดภาษาอะไร อัครสาวกไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ไม่ได้เรียนภาษาต่างประเทศ อัครสาวกก็รู้แค่ภาษาท้องถิ่นของเขาภาษาท้องถิ่นของชาวกาลิลีก็คือภาษาอาราเมอิก พระเยซูคริสต์เจ้าพูดภาษาอาราเมอิก เขาได้รับพระจิตเจ้าเสร็จแล้วไปเทศสอนด้วยภาษาอาราเมอิก ในขณะนั้นมีคนมาจากทั่วโลกเลยนะ ในบทอ่านที่หนึ่งบอกว่าอะไร มาจาก กรุงโรม ก็มี มาจากอียิปต์ก็มี มาจากเมโสโปเตเมียประเทศอิรักอิหร่านจอร์แดนก็มี คือเรียกว่ามาจากแอฟริกาอียิปต์ มาจากยุโรปคือโรม มาจากเอเชียก็คือ อิรักอิหร่าน นั่นก็หมายความว่าในขณะนั้นในวันนั้นในวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมานั้น มีคนจากทั่วโลกจากทุกชาติทุกภาษามารวมกันอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม และบรรดาอัครสาวกนั้นเทศสอนเป็นภาษาอาราเมอิก แต่บรรดาคนที่มารวมกันนั้นแปลกใจมากเลยนะเฮ้ย คนที่กำลังพูดเนี่ยทำไมเขาพูดภาษาเราได้ ทำไมเขาพูดภาษาเราได้ แปลกใจมากเลยนะ ตรงนี้จะตีความมันยังไงพี่น้อง ตรงนี้เราสามารถตีความได้ว่า คนที่ทำอะไรพูดอะไรทำอะไร โดยมีพระจิตเจ้านำย่อมพูด และสร้างความเข้าใจ ในบรรดาผู้ฟัง เห็นไหม สร้างความเข้าใจในบรรดาผู้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่พูดหรือทำอะไรด้วยการนำของพระจิตเจ้า ย่อมไม่นำมาซึ่งความขัดแย้งซึ่งความแตกแยก และในวันนั้นนะครับที่อัครสาวกออกมาเทศนาสั่งสอนเป็นต้นเปโตรนะในหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่2ข้อที่41นะ ไปดูเลย เปโตร เทศสอนในวันนั้นมีคนกลับใจขอรับศีลล้างบาปถึง 3,000 คน โอ้โห เปโตรตอนที่พระเยซูเจ้าถูกจับหนีนะ ตอนที่เขาตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้าปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระองค์นะ แต่วันนี้กล้าหาญมากหลังจากได้รับพระจิตเจ้าแล้วและออกไปเทศนาสั่งสอน จากคนที่ขี้กลัวกลายเป็นคนกล้าจากคนที่พูดไม่เป็นปรากฏว่าเมื่อพระจิตเจ้านำแล้วเขาสามารถพูดและคนอื่นเข้าใจ และในวันนั้นมีคนกลับใจมานับถือศาสนาคริสต์เพิ่มขึ้น 3,000 คน เพราะฉะนั้นในตรงนี้แหละ เราจึงถือว่าวันสมโภชพระจิตเจ้าวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมาวันเปนเตโกสเต เป็นวันก่อกำเนิดพระศาสนจักร เป็นวันก่อกำเนิดพระศาสนจักร พระศาสนจักรหมายถึง กลุ่มของผู้มีความเชื่อ เพราะฉะนั้นบรรดาอัครสาวกในวันนั้น ได้สร้างผู้ที่มีความเชื่อ ได้สร้างวัดที่เป็นคน ฟังดีๆนะ ได้สร้างวัดที่เป็นคน เปโตรไม่ได้สร้างวัดที่เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูน เป็นทราย แต่สร้างวัดที่เป็นคน ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเทศสอนนั้นพระองค์ก็ไม่ได้สร้างวัดสักหลังหนึ่งไม่ได้สร้างโรงเรียนสักหลังหนึ่งไม่ได้สร้างโรงพยาบาลสักหลังหนึ่ง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าต้อนรับเด็กๆเข้ามาหาพระองค์ เป็นนัยยะของการที่พระองค์ต้องการ ให้เอาใจใส่เด็กก็คือโรงเรียน พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาคนเจ็บป่วยเป็นนัยยะว่าพระองค์ต้องการให้ศิษย์ของพระองค์สนใจดูแลคนเจ็บป่วยจะมีโรงพยาบาล และเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปที่ศาลาธรรมพระองค์เทศสอน พระองค์ต้องการจะบอกว่าบรรดากลุ่มผู้ที่มีความเชื่อนั้นจงมารวมกันอาจจะมีวัด แต่พระเยซูเจ้าและบรรดาอัครสาวกตั้งแต่แรกเริ่มนั้น สร้างวัดที่เป็นคน ก่อน ไม่ใช่สร้างวัดที่เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูน คุณพ่อเคยไปฝรั่งเศส พี่น้องก็รู้นะฝรั่งเศสเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าสาวของพระศาสนาจักรคำว่าเป็นเจ้าสาวของพระศาสนาจักรก็คือว่า พระศาสนาจักรเริ่มแรกนะ เจริญรุ่งเรืองที่ยุโรปเป็นต้นประเทศฝรั่งเศส โอ้โห มีคริสตชนเยอะมากเลยนะ เยอะมาก เขาก็สร้างวัดใหญ่โต แต่ผ่านไป ไม่กี่ร้อยปี ปรากฏว่าวัดนั้นไม่มีคนเข้าแล้วพี่น้อง คุณพ่อไปดูหูวัดทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีมิสซา ไม่มีคนเข้าวัด เพราะอะไร เพราะว่าฝรั่งเศสนั้นหลังจากที่สร้างวัดแล้ว ไม่ได้สร้างคน คนไม่สนใจศาสนา คนไม่สนใจพระไม่สนใจเจ้า สนใจแต่เรื่องวัตถุ เพราะฉะนั้นวัด เดิมเคยเป็นที่ สักการะบูชาสรรเสริญประกอบศาสนพิธี แต่กลายเป็น สถานที่ท่องเที่ยว กลายเป็นสถานที่ ที่แบบคนโฉบมาแล้วก็โฉบไป สถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งก็เก็บตังค์เห็นไหม วัดกลายเป็นสถานที่ทำธุรกิจ พระเยซูคริสต์เจ้าเคยประณามนะ เคยประณาม ตอนที่พระองค์เห็นชาวยิว ใช้วัดเป็นที่แสวงหาผลประโยชน์ พระองค์ใช้เชือกทำเป็นแส้ และพระองค์ก็ไล่พวกแลกเงินพวก ขายนกพิราบพวกขายนกเขาพวกขายวัวขายควาย เพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้พระวิหารบังหน้าพระองค์บอกว่า เอาสิ่งพวกนี้ออกไป อย่ามาทำให้ บ้านของพระบิดาเป็นตลาด อย่ามาทำให้บ้านของพระบิดาเป็นตลาด พระองค์พูดชัด พระองค์พูดชัด เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องจึงอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ถ้าหากว่า นะเราทำเหมือนอัครสาวก ที่ มีพระจิตเจ้านำแล้วพูด ทุกคนเข้าใจ ทั้งที่อัครสาวกไม่ได้ไปเรียนภาษาอียิปต์ไม่ได้ไปเรียนภาษาอิตาเลียน ไม่ได้ไปเรียนภาษาอิรักอิหร่าน แต่พูดทุกคนเข้าใจหมดเพราะอะไร เพราะว่า มีพระจิตเจ้านำ และเราเห็นเหตุการณ์หนึ่ง ใน พันธสัญญาเก่าใช่ไหม ที่ ลูกหลานของ อาดัมเอวาลูกหลานของโนอาห์หลังจากที่น้ำท่วมแล้ว บอกนะ พระเป็นเจ้าเคยทำให้น้ำท่วมใช่ไหม ต่อไปนี้นะ ไม่ต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวเราสร้างหอเลยหอสูงเลย มนุษย์เริ่มจองหอ มารวมกันแล้วก็สร้างหอหอนั้นชื่อหอบาเบล แล้วเขาเริ่มสร้างแต่สร้างไม่สำเร็จครับ คุยกันไม่รู้เรื่องหอก็ทิ้งร้างเลย เพราะฉะนั้นบาเบลที่จริงเนี่ยนะมาจากคำว่าบาบิโลน บาบิโลนนั้นสำหรับชาวยิวก็คือเป็นสถานที่ ที่เขานมัสการ เทพเจ้าน้อยใหญ่ คือเทพเจ้าเยอะแยะ บาเบล บาบิโลน หรือบาลัน บาลันแปลว่า ความวุ่นวาย เห็นไหมครับ ทำไมเขาจึงสร้างหอไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาสร้างหอเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเอง เอาใจของตัวเอง เอาความต้องการของตัวเอง เอาหน้าตาของตัวเอง เป็นจุดนำ ไม่ใช่เอาพระจิตเจ้า นำ ถ้าเอาพระจิตเจ้านำก็จะประสบความสำเร็จ เหมือนที่อัครสาวกที่ไม่จบแม้แต่ปริญญาตรีแต่สามารถสร้างพระศาสนาจักรได้ เพราะนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าเราทำอะไร เราทำโดยการวอนขอพระจิตเจ้า และให้พระจิตเจ้านำ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เราสมโภชพระจิตเจ้านี้ ก็อยากจะสรุปว่านะเราได้รับพระจิตเจ้าแล้ว เมื่อเรารับศีลล้างบาปและศีลกำลัง เราจึงต้องวอนขอและฟังเสียงของพระจิตเจ้าที่ดลใจ และนำเราไปในทางแห่งความดี เราอย่ามัวหลบอยู่ใน comfort zone หรือ safe zone แต่จงมีความกล้าหาญที่จะออกมาอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และสุดท้ายเราอย่าทำสิ่งใดโดยเอาความคิดของเราเป็นใหญ่ เหมือนพวกสร้างหอบาเบล แต่จงไตร่ตรองและให้พระจิตเจ้าทรงนำเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจดีระหว่างกัน เหมือนอัครสาวกที่มีพระจิตเจ้านำจะพูดจะทำอะไรก็เข้าใจกัน งานก็ประสบความสำเร็จ อัครสาวกสามารถสร้างพระศาสนจักรคือกลุ่มของผู้ที่มีความเชื่อในพระคริสต์เจ้าได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีพระจิตเจ้าทรงนำ ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้ายไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง